ตำรวจช้างเผือกใส่ใจประชาชน ให้ความปลอดภัยในพื้นที่ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก พันตำรวจโทสมชัยหมายมั่นรองผู้กำกับป้องกันปราบปราม มอบหมายให้พันตำรวจโทอมรเทพสุขันสารวัตรป้องกันปราบปราม พร้อมร้อยตำรวจเอกธนสิทธิ์เพิ่มพูนรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธร ช้างเผือกสายตรวจเขตออกตรวจเดินเท้าในพื้นที่รับผิดชอบ และประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ในการป้องกันเหตุการณ์ก่ออาชญากรรมเบื้องต้นอันเนื่องมาจากราคาทองในเวลานี้มีราคาที่พุ่งสูงขึ้นและมีการก่อเหตุเกี่ยวกับทรัพย์ในหลายพื้นที่บ่อยครั้งธนาคารร้านทองภายในเขตรับผิดชอบประกอบด้วย ธนาคารออมสินสาขาโลตัสคำเที่ยง ธนาคารกสิกรไทยสาขาโลตัส คำเที่ยง ห้างทอง เยาวราช ห้างเพชรทองศรีสุวรรณตลาด ธานิน ห้างเพชรทองกุลศรีสุวรรณ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฝากให้สังเกตบุคคลต้องสงสัยลักษณะการแต่งตัวที่มิดชิดปกปิดใบหน้าอีก ทั้งการจอดรถที่มีลักษณะจะก่อเหตุการติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้ให้ตรวจสอบการติดตั้งกล้องวงจรปิดและการจัดวางทิศทางของกล้อง แนะนำการปฏิบัติตนเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นในการรับมือและตั้งสติก่อนจะแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง เหตุด่วนเหตุร้าย สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน